สรุปทบทวนแนวข้อสอบกฎหมายการศึกษาชุดที่สองนะครับ ต่อเนื่องจากชุดแรกซึ่งเป็นการทบทวนข้อสอบพรบการศึกษาแห่งชาติกับระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนชุดที่สองนี้จะเป็นการทบทวน ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากับพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งกฎหมายสองฉบับนี้มีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน ถ้าไม่แม่นก็อาจจะมีโอกาสที่จะจำสับสนได้นะครับ ระเบียบข้าราชการครูเป็นกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการบริหารงานบุคคล ของคนที่เป็นข้าราชการตั้งแต่บรรจุ ไปจนถึงการออกจากราชการ ส่วนสภาครูและบุคลากรการศึกษานั้นเป็นกฎหมายว่าด้วยเรื่องของวิชาชีพทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นครูเอกชน ครูราชการข้าราชการเอกชนจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจะต้องมีมาตรฐานวิชาชีพนะครับ นะลองไปดูแนวข้อสอบกัน ผู้รักษาการพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาคือใครก็ตอบรัฐมนตรีศึกษาธิการ ข้อใดไม่เกี่ยวกับกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการ ของข้าราชการนะครับไม่ได้เจาะจงที่ครูอย่างเดียวนะหมายถึงข้าราชการทั้งหมด อกคส บุคคลแน่นอนครับอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา กพจะเป็น กรรมการของข้าราชการพลเรือน อกพอนุกรรมการข้าราชการพลเรือนทั้งสามข้อนี้เป็นเรื่องบุคคลส่วนกสจไม่ใช่นะครับกสจอดีตเคยมีอำนาจเกี่ยวกับ การบริหารงานบุคคลคือกรรมการสาธิการจังหวัดปัจจุบันนี้ ไม่มีบทบาทหรือไม่มีอำนาจในด้านบริหารงานบุคคลแล้วเพราะว่าโอนอำนาจไปให้อกคสเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นกสจจะทำงานด้านอื่นๆเช่นด้านวิชาการด้านงบประมาณแผนงานต่างๆแต่แต่จะไม่ดูแลงานบุคคลนะครับ งานบุคคลก็คือการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายเงินเดือนวิทยาฐานะวินัยเนี่ยบุคคล คณะกรรมการที่ทำหน้าที่บริหารงานบุคคลของราชการครูและบุคลากรการศึกษาคือกคสครับ กรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ถ้าเป็นของท้องถิ่นเขาก็จะมีกจนะครับกรรมการ อบจนะครับมีกทก็คือเทศบาล มีกอบตก็คืออบต ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะมีกก นะถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนก็คือกพนะครับ แต่ถ้าครูและบุคลากรการศึกษาคือกคส อกคสก็มีหน้าที่ช่วยอกคสครับเป็นอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาก็มีหน้าที่เรื่องงานบุคคลเหมือนกันเพราะทำหน้าที่ช่วยกคสในการพิจารณา ประธานกคสคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน วิทยาฐานะของผู้บริหารสถานศึกษาหลายคนไม่แม่นจะตอบผิดนะครับมีเจ็ดวิทยาฐานะ รองผอมีสาม บวกผออีกสี่ครับรวมเป็นเจ็ดรองผอจะทำเชี่ยวชาญพิเศษไม่ได้นะ ทำได้เฉพาะชำนาญการชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญรองจะมีสามครับแล้วก็ผอมีสี่ผอทำได้ถึงเชี่ยวชาญพิเศษ ข้าราชการครูไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินใดเงินวิทยาฐานะได้แน่นอนถ้าได้ชำนาญการขึ้นไป ค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนได้ตั้งแต่ชำนาญการพิเศษขึ้นไป จะได้เป็นสองเท่าของเงินวิทยาฐานะ ก็คือคูณสองนั่นเองนะครับเงินวิทยาพัฒน์ให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ครูผู้มีผลงานยอดเยี่ยม ส่วนเงินประจำตำแหน่งไม่มีนะครับ ครูไม่มีเงินประจำตำแหน่งแต่บุคลากรทางการศึกษาอื่นมีครูไม่มีครับ ครูมีเฉพาะเงินเดือนเงินวิทยาฐานะค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนและเงินวิทยาพัฒน์ ครูชำนาญการได้รับเงินค่าตอบแทนพิเศษเดือนละกี่บาทครูชำนาญการไม่ได้รับนะครับ ได้เฉพาะวิทยาฐานะ สามพันห้าร้อย แต่ไม่ได้ค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนจะให้ชำนาญการพิเศษขึ้นไป คูณสองของวิทยาฐานะ ครูผู้ช่วยต้องเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มเป็นเวลาสองปีครับ ในการประเมินสองปีจะมีการประเมินทุกๆหกเดือนรวมสี่ครั้ง กรรมการประเมินจะมีสามคน มีผอเป็นประธาน มีผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีครูหนึ่งคนรวมเป็นสามคน ข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัยครับภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกไล่ออก ลดขั้นไม่ใช่เพราะว่าปัจจุบันครูเลื่อนเงินเดือนเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่มีการเลื่อนเป็นขั้น โทษทางวินัยใดต่างจากพวก ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนเป็นอย่างไม่ร้ายแรงปลดออกกับไล่ออกเป็นร้ายแรงครับอย่างร้ายแรง ปลดออกมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญเสมือนหนึ่งลาออกไล่ออกไม่ได้อะไรเลย ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโทษทางวินัย ข้อสอบจริงจะคล้ายๆแบบนี้ข้อสอบจริงมักจะถามว่ากล่าวถูกกล่าวไม่ถูกเดี๋ยวเจอบ่อยมากนะครับ จะเป็นข้อสอบเชิงวิเคราะห์นิดหนึ่ง กล่าวไม่ถูกต้องนะ ลาออกไปแล้วสามารถลงโทษได้ได้ครับเพราะว่าถ้าผิดร้ายแรงกระทำการทุจริต แม้จะออกจากราชการไปแล้วภายในสามปียังลงโทษได้นะ วินัยไม่มีอายุความถูกต้องครับไม่เหมือนคดีอาญาคดีอาญาบางทีมีอายุความสามเดือนถ้าเป็น ความผิดเล็กน้อยฉ้อโกงธรรมดานี่สามเดือนถ้าเป็นความผิดหนักก็สามปีห้าปีเจ็ดปีสิบปี ไปจนถึงยี่สิบปีเนี่ยอายุความของคดีอาญาแต่วินัยไม่มีอายุความพิจารณาได้ตลอด ปลดออกไม่ได้บำเหน็จบำนาญข้อนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าปลดออกมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญเสมือนหนึ่งการลาออก ลงโทษทางวินัยต้องทำเป็นคำสั่งถูกต้องครับ ปลดออกได้เงินบำเหน็จบำนาญเหมือนการลาออกบางทีข้อสอบก็ถามข้อใดเหมือนการลาออกตอบปลดออกครับ ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งครูผู้ช่วยคือผอ.สถานศึกษาโดยความเห็นชอบของอกคสเขต กฎหมายดั้งเดิมกล่าวว่าผอ.สถานศึกษาโดยอนุมัติของอกสเขตนะครับ ต่อมาเปลี่ยนเป็นศึกษาธิการจังหวัดโดยความเห็นชอบของกสจ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโดยความเห็นชอบของกสเขตปรับไปเปลี่ยนมานะครับตามกฎหมาย แต่ละยุคแต่ละสมัยหรือแต่ละช่วงเวลา ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการบรรจุและแต่งตั้งครูเชี่ยวชาญพิเศษ ครูเชี่ยวชาญพิเศษคนสั่งบรรจุคือหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป เลขาธิการกพฐสั่งบรรจุ รัฐมนตรีนำเสนอนายกนำความกราบบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้ง คนบรรจุกับคนแต่งตั้งแยกจากกันนะครับ คนแต่งตั้งคือพระมหากษัตริย์ คนบรรจุคือหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป อธิบดีกรมหรือเลขาธิการกปทสั่งบรรจุ ถ้าเป็นท้องถิ่นก็อธิบดีกรม ความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งไม่ต้องสอบสวนยกเว้นข้อใด เราจำคร่าวๆนะครับ เรื่องนี้ออกบ่อยนะ ความผิดปกติจะต้องมีการตั้งกรรมการสอบ ยกเว้นความผิดบางอย่างที่ไม่ตั้งกรรมการสอบ เช่น สารภาพเป็นหนังสือ อาญาหนักกว่าจำคุกขาด สิบห้า วันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ถือว่าเป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งดำเนินการทางวินัยได้เลย ยกเว้นถูกยื่นฟ้องร้องต่อศาลปกครอง อันนี้ยังไม่ได้เข้าข่ายของกฎหมายว่าด้วยเรื่องของความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งนะครับ เน้น keyword คือสารภาพเป็นหนังสืออาญาและก็ สิบห้า วัน กรณีที่เห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกกลั่นแกล้งต้องร้องทุกข์ครับ ถ้าถูกลงโทษไปแล้วอ่ะอุทธรณ์ อุทธรณ์แปลว่าทำหนักให้เป็นเบา ถูกลงโทษให้อุทธรณ์ อุทธรณ์เรื่องเล็กน้อยให้ไปอุทธรณ์ที่อกคสเขต เรื่องใหญ่ให้ไปอุทธรณ์ที่กคส แต่ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้ง ไม่ได้รับการเลื่อนเงินเดือนต้องร้องทุกข์นะครับ เพราะว่าไม่ไม่เกี่ยวกับการลงโทษ ยังไม่ถูกลงโทษต้องไปร้องทุกข์ ได้รับคำสั่งปลดออกวันที่หนึ่งมกราคมจะรักษาสิทธิ์ตนอย่างไร ปลดออกเป็นร้ายแรงนะครับ ร้ายแรงต้องไปอุทธรณ์ต่อกคสภายใน สามสิบ วัน อุทธรณ์ต่อกคสภายใน สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ภายใน สามสิบ วันนะครับ อุทธรณ์ บุคคลใดต่อไปนี้สมควรรับโทษไล่ออกจากราชการขาด สิบ วันยังไม่ไล่ ดื่มสุราในโรงเรียนก็ยังไม่ไล่ ทำโทษเรียนด้วยวิธีการรุนแรงไม่ไล่ ทุจริตต่อมานำเงินมาคืนจนครบ อันนี้ไม่สามารถลดโทษได้ ทุจริตเงินเพียงเล็กน้อยต่อมานำมาคืนหลายเท่าก็ไม่สามารถลดโทษได้นะครับ ไล่ออก ครูชำนาญการพิเศษทำผิดร้ายแรง ผู้มีอำนาจดำเนินการทางวินัย ถ้าเป็นครูผู้ช่วย ครูคศหนึ่งจะเป็นผอสถานศึกษา สั่งบรรจุแต่งตั้งและลงโทษวินัยร้ายแรงได้ ถ้าเป็นครูชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญ จะเป็นผอเขตสั่งบรรจุและแต่งตั้งดำเนินการทางวินัยร้ายแรงได้นะครับ ครูผู้ช่วยทำผิดร้ายแรง คนสั่งบรรจุและแต่งตั้งครูผู้ช่วยก็คือผอโรงเรียนครับ เพราะฉะนั้นผอโรงเรียนสามารถสั่งลงโทษทั้งร้ายและไม่ร้ายครูผู้ช่วยได้ผอเป็นทั้งผู้บังคับบัญชาด้วย เป็นทั้งคนสั่งบรรจุและแต่งตั้งครูผู้ช่วยด้วย เพราะนั้นทั้งร้ายและไม่ร้ายดำเนินการได้ ถ้าไม่ร้ายแรงผู้บังคับบัญชาดำเนินการ ถ้าร้ายแรงคนสั่งบรรจุดำเนินการ สภาครูและบุคลากรการศึกษาเรียกย่อว่าครุสภา มีรัฐมนตรีศึกษาธิการเป็นประธานนะครับครุสภา สมาชิกครุสภาจะมีสองประเภทคือสามัญกับกิตติมศักดิ์สามัญจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพ กิตติมศักดิ์จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่กรรมการครุสภารับรอง ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมีสี่ประเภทครับ มีครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และก็ศึกษานิเทศนะมีสี่ประเภท ผู้ขอรับใบอนุญาตต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ การจะต่อใบอนุญาตต้องดำเนินการก่อนหมดอายุภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ประกอบวิชาชีพโดยไม่มีใบอนุญาตจำคุก หนึ่ง ปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รับผู้ไม่มีใบอนุญาตมาทำงานหรือแสดงตนให้ผู้อื่นเข้าใจว่ามีใบทั้งๆที่ไม่มีโทษสามเท่าครับ จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูขอได้อีกครั้งเมื่อครบห้าปีครับ ครบห้าปีขอใหม่ได้ การขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครั้งแรกใช้เงินห้าร้อยบาท ครั้งต่อๆไปใช้เงินสองร้อยบาท ถ้าหมดอายุจะถูกปรับเดือนละสองร้อยบาท สูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ในการปรับเลยหนึ่งวันก็ถือว่าต้องปรับสองร้อยบาท ผู้ลงนามในใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเดิมเนี่ยจะเป็นประธานกรรมการครุสภา แต่ปัจจุบันนี้ได้กระจายอำนาจมาให้ประธานกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ หรือประธานกมวเป็นผู้ลงนามได้ การพิจารณาออกใบกับการออกใบคนละหน้าที่นะครับ พิจารณาเป็นของกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ ออกใบพักใบเพิกถอนใบเป็นของคุรุสภานะช่วยพิจารณานี่เป็นของกมวนะครับ กรรมการมาตรฐานวิชาชีพ มาตรฐานวิชาชีพหมายถึงข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ มีสามด้านนะครับ มีความรู้ประสบการณ์ ปฏิบัติงาน และก็ปฏิบัติตน ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นสูงมีอายุเจ็ดปีครับ ถ้าชั้นต้นมีอายุห้าปี ชั้นสูงตั้งแต่ชำนาญการขึ้นไปเนี่ยมีอายุเจ็ดปี โทษสูงสุดของผู้ประกอบวิชาชีพครูก็คือเพิกถอนใบอนุญาตครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นมีอายุคราวละห้าปีถูกต้องนะครับ หากถูกเพิกถอนใบอนุญาตแล้วสามารถขอใหม่ได้ขอได้ครับ เมื่อครบห้าปีขอใหม่ได้ หากถูกพักใช้ใบอนุญาตต้องออกจากการเป็นครูถูกต้องนะครับ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นสูงสำหรับผู้มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษไม่ถูกต้องครับ ชำนาญการขึ้นไป มีอายุเจ็ดปี มาตรฐานวิชาชีพครูมีสามมาตรฐาน ความรู้ประสบการณ์ ปฏิบัติงานปฏิบัติตน มาตรฐานการปฏิบัติตนจะเหมือนกันหมดนะครับ คือจรรยาบรรณห้าด้านเก้าข้อ ทั้งครูผู้บริหารสถานผู้บริหารการศึกษานิเทศ จะมีมาตรฐานปฏิบัติตนหรือจรรยาบรรณเหมือนกันหมดเลย ต่อตนเอง ต่อวิชาชีพ ต่อผู้รับบริการ ต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ต่อสังคมนะจะเหมือนกันหมดนะครับ มาตรฐาน มาตรฐานเรื่องของการปฏิบัติตน มาตรฐานความรู้ประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะ ครูต้องรู้หกเรื่อง ผอ.ต้องรู้เจ็ดเรื่อง ผู้บริหารสถานศึกษารู้เจ็ดเรื่องนะไม่เหมือนกันนะครับ ครูต้องมีประสบการณ์สอนกี่ปีนะครับ การเป็นผู้บริหารต้องมีประสบการณ์สอนไม่น้อยกว่าหนึ่งปีในสถาบันการศึกษา ก็คือผ่านการฝึกสอนมาน้อยกว่าหนึ่งปี จะเป็นผู้บริหารจะต้องมีประสบการณ์สอนมาน้อยกว่าห้าปี อันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานความรู้และประสบการณ์ ส่วนมาตรฐานปฏิบัติงานก็ไม่เหมือนกันนะครับ ครูกับผู้บริหารก็ไม่เหมือนกัน แต่มาตรฐานการปฏิบัติตนเหมือนกัน มีสามมาตรฐาน ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับมหาวิชาชีพ ครูมีหกเรื่องครับ ครูต้องรู้หกเรื่อง อันนี้ถูกต้อง ผอ.มีความรู้เจ็ดด้านถูกต้องครับ ผู้บริหารสาขามีเจ็ด ครูมีหก มาตรฐานการปฏิบัติงานของผู้บริหารมีสิบสองข้อถูกต้องครับ ถูกนะ ถูกสามข้อละ ครูและผู้บริหารมีมาตรฐานการปฏิบัติตนต่างกัน อันนี้ไม่ถูกครับ มาตรฐานการปฏิบัติตนเนี่ยต้องเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้ององูกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับมาตรฐานวิชาชีพ ทั้งหมดเป็นการทบทวนแนวข้อสอบสำคัญ ซึ่งเชื่อแน่ว่าจะมีข้อสอบปรากฏในข้อสอบจริงอยู่หลายข้อ แต่ข้อสอบจริงที่ปรากฏนั้นส่วนใหญ่จะเป็นข้อสอบในเชิงวิเคราะห์นะครับ คือเราต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานบุคคลไปก่อน ต้องรู้เกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพไปก่อน นะอย่างน้อยรู้ให้แม่นยำแล้วก็เข้าไปสู่การวิเคราะห์ อย่างเช่นการวิเคราะห์วินัยเนี่ยจะเจอบ่อยนะ ข้อใดเป็นวินัยไม่ร้ายแรง เป็นวินัยร้ายแรง จะมีพฤติกรรมที่เขายกตัวอย่างมาให้ เกิดจากข่าวดังๆ ข่าวครึกโครมในปัจจุบันก็จะถูกหยิบยกมาเป็นข้อสอบ แล้วก็ให้วิเคราะห์นิดหนึ่ง แต่จริงๆ ถ้าเราเคยทวนเคยติวความรู้พื้นฐานมาแล้ว เราจะจำได้นะครับ และเรามาฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ สำหรับวันนี้ทบทวนแนวข้อสอบพื้นฐานเกี่ยวกับ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากับสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วในโอกาสต่อๆไปก็จะมาลองทำข้อสอบในเชิงวิเคราะห์มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคอร์สที่ฝึกวิเคราะห์ข้อสอบ